ต่อไปเชิญครับ
คุณอยู่สถานะคนคุยหรืออาจจะยัง
ถ้า Google เป็นแค่ชายคนนึงล่ะ
หรืออาจกำลังจีบจีบและคุณก็เป็นไปได้ที่คุณจะเข้ามาค้นหาในอนาคต
สวัสดีครับพี่ชายครับผมมีอะไรให้ช่วยทำไมกลางวันต้องมีแสงด้วยล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะนี่คือคำถามใช่ไหม
ถ้าคุณมีไปเจอ
แล้วทำไมตอนกลางคืนถึงไม่มีแสงล่ะ
นะคะดังนั้นหกราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอในพลังงานของชาวต่าง
ผมว่าคุณถามคำถามที่มันค่อนข้างจะตลก
วิธีการบอกพ่อแม่ว่าท้องอ่ะ
ชาติจะเกิดสูงที่สุดนะคะ
โอ้ ตอบยากนะเนี่ย
ถ้าที่ไหนมีชาวต่างชาติเด่นก็จะบอกคำว่าชาวต่างชาติในที่นี้อาจจะเป็น
วิธีการบอกพ่อแม่ท้องใช่ไหม เจนนิเฟอร์อ้าว F F F ผมว่าคีย์บอร์ดคุณเสียนะ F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  ทำไมคนเราถึงบินไม่ได้เหมือนนกอะอยากบินน่ะแกมันโง่
คนที่เป็นลูกครึ่ง ลูกเสี้ยวก็ได้หรือเป็นชาวต่างชาติโดยกฎหมายนะคะ มีเกณฑ์พบรักตามช่องทางดวงของแต่ละคนนะคะ
ชัดๆ เดี๋ยวก็รู้ว่าใครโง่กันแน่คำว่าเกมเวลาเขียนภาษาไทยมีสอเสือการันหรือไม่มีไม่มีสอเสือการันเย้ฉันตอบถูก
มีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติกับ มีเกณฑ์พบเจอกันในสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หรือ
ทรงผมตลกตลกไงพอหนุ่มจะค้นหาคำว่าอะไร
ที่เป็นเชิงแบบวัดวาอารามมันจะฉีกแนว
แอบถ่ายใต้กระโปรงนักศึกษาครับ
เหมือนธรรมชาติ ถ้าไม่ใส่วัดวาอารามความเชื่อนะคะหรือ
ทำไมต้องจ่ายภาษี
รูปภาพอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ความรู้สึกของการเหมือนเหมือน
ได้เลยค่ะกำลังค้นหารูปภาพสปาเก็ตตี้
ลงลึกในเรื่องของความเชื่ออะไรบางอย่างนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการเจอกันที่อาจเคยเจอถ้าในสถานบันเทิงยามค่ำการท่องเที่ยว
ไม่ใช่เขาไม่ได้พูดแบบนั้นเลยดูเหมือนว่าเราจะหาคำว่าชิกตุดเฟกปุดชิกตุดตุ๊ดตุ๊ดไม่เจอนะ
ราตรีนะคะก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะแต่ถ้าเป็นโลกออนไลน์เนี่ย
ข้อดีและข้อเสียของการเล่นเกม
มันก็ คือตอนนี้คุณ
ข้อดีของการเล่นเกมมีประมาณล้านล้านเหตุผลส่วนข้อเสียมีอยู่นิดหน่อยนะ
คุณมีความกังวลใจเกี่ยวกับความรักอยู่ดังนั้นโลกออนไลน์อาจจะก็ดีก็ได้นะแต่ดูมันจะน้อยกว่ากับการได้เจอตัวตนจริงๆ
ฉันคิดไว้ไม่ผิดจริงๆ
มึงเอาข้อเสียไปไม่คิดจะอ่านข้อดีบ้างเลยเหรอ
นะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็อาจจะเป็นแรงใจในการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายมีดวงการทำงานที่ไม่ตรง
แอบถ่ายนักศึกษาตอนเข้าห้องน้ำครับ
ไม่ไม่ไม่เฉพาะเจาะจงค่ะ
ค้นหาตะขบหมายถึงเล็บขบใช่ไหมไม่ใช่
แล้วคุณก็อาจจะเจอกันนะคะในโลกออนไลน์ก็เป็นได้ถ้าเป็นคนไทยนะคะ
ตะขบน่ะ อ๋อผลไม้เงินภาษีรัฐบาลเอาไปทำอะไรวิธีมุดเว็บเอ่อ
ทีนี้ถ้าถามว่าในพลังงานความรักครั้งนี้นะคะ
ไปดูเว็บโป้น่ะ
คุณอาจจะมีเกณฑ์พบเจอซึ่ง
ตามผมมา Google ผมเองกูเกิล
อาจจะเจอกันปุ๊บแล้วก็รู้สึกพิเศษแล้วตกหล่นรักนะคะแต่ถ้าคุณจะเชื่อในยามค่ำแนะนำนิดนึงนะคะอย่าให้สุราเมรัยครอบงำคุณลอยไปเถอะไถ
ดอทคอมก็ผมนี่แหละเว็บไซต์ Google นะ ทาดาเจอสักที ค้นหาเว็บโป้เอ่อจะเอาเว็บไหนดีล่ะเปิดมันทุกเว็บเลย
one night stand ได้นะเพราะมันมีไพ่ตำแหน่งของตัวเองความล้มเหลวเกิดขึ้น
รูปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ล่ะ
กับยามค่ำคืนตำแหน่งนะคะจึงได้บอกค่ะ
ขอรูปสปาเก็ตตี้เพิ่มอีกขอรูปสปาเก็ต
ก็เขาบอก
ว่าบางทีคุณอาจจะ
ตี้เพิ่ม
อยู่ว่าเอารูปเขาใหญ่ประยุทธ์จันทร์อังคารใช่ไหมไม่ใช่ประยุทธ์จันทร์โอไม่เล่นมุกนี้
ยังสาวอยู่ เราติดความเชื่อเราเชื่อในเรื่องนี้เราก็จะแบบว่า
ขอโทษด้วยเราหาสปาเก็ตตี้ให้คุณไม่ได้
เออไปเรียนรู้เรื่องนี้ชอบ
กระเทยเจอจะอยากจะไม่กินตีคุณไปได้
ยกตัวอย่างนะคุณชอบความเชื่อเกี่ยวกับการที่
รับซื้อกางเกงในที่ผู้หญิงเขาใช้แล้วอะครับ
ได้อยู่กับธรรมชาติฟังเสียงนกคุณก็จะมีกลุ่มก้อนที่ชอบเหมือนกัน
เออเสร็จสักทีเล่นซะตัวซีดหมดเลย ลบประวัติการค้นหาทั้งหมด
แล้วบางทีได้เจอกันเกิดความประทับ